ข้างนอกแทนหมู่สิบเอ็ด ที่เรียกเพราะอย่างนี้แต่เช้าเนี่ยหมู่สามหมู่สิบเอ็ดสิบสองเราน่าจะจบนะครับแต่ตอนนี้หมู่สามเรายังเรียกแล้วเรียกอีกก็เพิ่มเองโดย เป็นตัวของมันนะครับทำให้เรา
นายสมัครเขียวนิน นายสมัคร นางสาวสิริวัล พิญญพงศ์ สิครับ นายสมพรมลิลำสมพรมลิลำ ตัวที่ห้าครับ
อ่าแงนหน้าขึ้นค่ะ
นายเจียมลาวเมือง นางสาววัติการสิริดวง
อาเบาๆอาเบาๆลูก อาเบาๆ
นายมีลาวเมือง
สวยค่ะสวย
ลงทะเบียนไว้นะครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจว่ามันก็คงจะต้องทำใจว่าคงจะ เราอยากจะให้จบนะฮะน่าจะได้มาบ้างเสียบ้าง
ร่วมกันนะครับ แล้วก็ได้มาตรงนี้ก็ มาช่วยกันนะครับฝ่าย สองฝ่าย
ก็มีอยู่สองด้านนะฮะก็คือ ด้านแรกเอาที่การการลงทะเบียนก่อนนะครับซึ่ง ขณะนี้ด้วยด้วยระบบเดิมก็คือระบบหมอพร้อมเนี่ย ซึ่งรับลงทะเบียนคนอายุตั้งแต่หกสิบปีแล้วก็เจ็ดกลุ่มโรคเนี่ย จังหวัดของเราก็ลงไปประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น คนในระบบที่สองนะฮะซึ่งเราทำเสริมขึ้นมาคือระบบแอปพลิเคชันศรีสะเกษพร้อม นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย ก็มีคนลงทะเบียนทั้งสองระบบเนี่ยประมาณ สามแสนสี่หมื่น คนแล้ว